หน้าปกหนังสือที่มีการวาดรูปมันมีความดึงดูดมากกว่าแค่ตัวอักษรแล้วเนื้อหาด้านในผมก็คิดว่ามันมีหลายมุมมองมากขึ้นเนื้อหามันน่าจะถูกพัฒนาไปมากขึ้นแล้วก็มีภาพประกอบที่อธิบายให้เราเข้าใจตัวบทความมากขึ้นด้วย ตอนนี้มันเริ่มใกล้ตัวมากขึ้นยิ่งการที่จะจบไปทำงานในสังคมการที่เราต้องอยู่ในสังคมโดยรวมของคนอื่นเราควรจะรู้และอย่างมันก็เป็นเรื่องอนาคตของพวกเราอะไรทำนองนี้
เฉพาะช่วงนี้มากกว่าเป็นเท่าตัวค่ะ เฉพาะที่เราเห็นมีรณรงค์ไปม็อบอะไรกันอย่างเงี้ย เพราะบางคนก็ถือหนังสือในม็อบอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีหนังสือ Common Sense อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะตอนนี้ที่ร้านหมดอยู่ คือสั่งหนังสือกันไม่ทันนะคะ
ก็ได้รับความนิยมที่สังเกตดูก็มากขึ้นกว่าเก่านะครับ อย่างพอมีหนังสือเกี่ยวกับการเมืองอะไรออกใหม่มา ก็จะมามีคนมาสนใจ พอเอามาวางปุ๊บก็มีคนมาซื้อเลย อย่างบางเล่มก็สามารถภายในวันเดียวก็ขายได้หลายเล่มอะไรอย่างเงี้ยครับ
พี่เห็นเขาแชร์กันแบบเป็น list เลยนะคะ มีภาพมีรีวิวสั้นๆแนะนำพร้อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เวลาคนที่น้องที่มาซื้อก็จะเอาโชว์ list นี้ให้เราดูอะค่ะ พี่ก็เลยคิดว่าปัจจัยสำคัญคือ Twitter เลยค่ะ โดยเฉพาะช่วงเสาร์อาทิตย์อะค่ะอายุน้อยลงมาก แล้วก็ทำการบ้านมาเต็มที่อะค่ะ ว่าต้องการหนังสืออะไร หน้าใสเลยนะคะ ใส่ชุดมาริเมโกะ เอา list หนังสือมาให้ดูแบบขุนศึกศักดินาแล้วก็พญาอินทรีของอาจารย์ณัฐพลใจจริงเนี่ยค่ะ ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องสังคมการเมืองกำลังขายดีอยู่ตอนนี้ด้วยค่ะ แล้วก็มาหาหนังสือ 1984 อย่างเงี้ย คือเขาจะมี list มาเลยว่ามีอะไรบ้าง จนพี่ต้องสั่งหนังสือเพิ่มตาม list ของเขาอะค่ะ
ก็เห็นได้ชัดว่าก็มีคนสนใจแนวหนังสือการเมืองหรือว่าประวัติศาสตร์การเมืองอะไรเงี้ยโดยเฉพาะยุคช่วงแบบตั้งแต่ 2475 อะไรมาเงี้ยจะมีคนมาสนใจมากขึ้น เขาอาจจะไม่ได้ สนใจแบบแบ่งเป็นฝ่ายไหนฝ่ายแต่ว่าเขาก็สนใจอยากรับรู้ข้อมูลของอีกฝ่ายอะไรเงี้ยซึ่งก็อยากรู้ว่าเขาคิดอะไรอีกฝ่ายเขาคิดอะไรกันอะไรเงี้ย
อย่างเช่นการศึกษาของผู้ถูกกดขี่อย่างเงี้ยค่ะ พี่เรียนรัฐศาสตร์มาด้วยนะ คนเขียนเปาโลเฟรรี่เนี่ย พี่ก็เรียนซึ่ง 30 ปีที่แล้วพี่เรียนของคนนี้อะ แล้วตอนนี้ก็คือมีคนมาแปลใหม่ แล้วซึ่งพี่รู้สึกว่าหนังสือมันขาดหายไปจากร้าน แล้วก็มีคนมาถามใหม่ พอไป search ใน Twitter ดูอ๋อมีคนมาแนะนำอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าอันนี้เข้ามาใหม่ก็คือการศึกษาของผู้ถูกกดขี่ แล้วก็ 1984 1984 นี่มันหายไปพักหนึ่งแล้วที่คนถามหา ตอนนี้ก็กลับมาใหม่อีก 2 เล่มนี้ก็จะมีคนถามหาค่ะ แล้วก็ไอ้หนังสือออกใหม่คือขุนศึกศักดินาและพญาอินทรีเนี่ย ก็แบบขายดีท่วมท้น <laughs> ก็น่าแปลกใจมากอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆอาจจะไม่น่าแปลกใจก็ได้นะคะ เพราะว่าตอนนี้คนตื่นรู้เรื่องการเมืองมากอะค่ะ